สวัสดีครับ นำบรรยากาศ ภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ เป็นสถานที่ งดงามอีกที่หนึ่งครับ ที่สวยงามมากก็คือ เป็นวังพญานาค นี่ก็เป็นเซียมซีใหญ่ เซียมซี ใหญ่มากครับ นี่เป็นวังพญานาคที่ งดงามมากอีก สถานที่หนึ่ง ถ้าเดินลงไปก็จะเป็น ลำธารน้ำ แต่สถานที่ ที่ตรงนี้นี่ทำสวยงามมาก ก็ได้มีโอกาส มาเที่ยว ชมถ่ายให้เพื่อนๆได้ ชมกับบรรยากาศที่สวยๆแบบนี้ ตรงนี้ก็ สวยงามไป ทุกที่เลยครับผม ส่วนข้างในนี้ก็จะเป็น ติดกับ แม่น้ำ มุมภาพสวยงามมาก สำหรับวันนี้ก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ